What you ba do ba do ba ba what you ba do ba do ba ba what you ba do ba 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 do ba. One, two, three, four. Wap two ba do ba do wap ba wap two ba do ba do wap ba wap two ba do wap ba ba do ba. Yeah! Monster Hunters.
ถ้าคุณย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านผีสิง คุณคงไม่ลืมการขึ้นบ้านใหม่แสนอบอุ่นแบบนี้เลยล่ะ อุ๊ยตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย กฎของฟิสิกส์ไม่สามารถใช้กับบ้านหลังนี้ได้ แจ็คดูสิ ฉันว่าแล้วทำไมคฤหาสน์แห่งนี้มันราคาถูก พวกเราวิ่งหนีกันก่อนดีกว่า คืนนี้แจ็คกับเจนคงได้ไปอยู่โรงแรมกันแล้วล่ะ อ๋อ เธอนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ มีคุณผีอยู่ที่นี่ด้วยนี่นา ถึงเวลาที่พวกเราจะไปดูออฟฟิศของเหล่า มอนสเตอร์ ฮันเตอร์ กันแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่พวกเขาชอบดูกัน พวกเขาเป็นแมวที่น่ารักที่สุดในโลกเลยอะ พวกเหล่านักล่าปีศาจประสบความสำเร็จกับเคสก่อนมากเลย ตอนนี้เขาคงต้องจัดการเคสใหม่นี้แล้วล่ะ คุณลูกค้าเข้ามาแล้วด้วย นี่มันบ้ามากๆเลย คุณต้องช่วยพวกเรานะครับ ใจเย็นก่อนนะครับ บอกผมมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ผมมีเรื่องน่าตื่นเต้นมากเลยเลยครับ พ่อหนุ่มคนนี้ได้เห็นผีด้วยตาของเขาเองเลย ว้าว นี่มันคลาสสิกมากเลย คู่รักเข้าไปในบ้านหลังใหม่ที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ในนั้นด้วย แจ็คก็เลยวาดรูปให้พวกเขาดู ผีเขาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ แต่เขาวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แบบนี้โทมัสกับสกายเลอร์คงต้องใช้ทักษะของพวกเขาเองแล้วล่ะ ตอนนี้แจ็คก็ต้องไปเที่ยวพักผ่อนซะหน่อย หลังจากเจอเรื่องมากมายที่เขาได้พบเจอ เขาก็ควรจะไปพักผ่อนแล้วนะ สกายเลอร์ งั้นเรามาทำกันต่อเลย เยี่ยมเลย พวกเรามีแผนแล้วล่ะ พวกเราต้องตรวจสอบทั้งบ้านด้วยแสง ยู วี แบบนี้ก่อน ดูซิว่าคุณผีจะทิ้งหลักฐานอะไรไว้ไหม นี่ไงล่ะ ดูเหมือนว่าสกายเลอร์กับโทมัสจะใกล้พบหลักฐานแล้วนะ แต่วิญญาณเนี้ยคาดเดาไม่ได้เลยนะ คุณผีหนีไปแล้วล่ะ ตามไปเร็ว ประตูนี้แหละ พวกเราต้องจับคุณผีให้ได้ รอผมนับสามก่อนนะสกายเลอร์ หนึ่ง สอง สาม ไปจับมันเลย พวกเขาพลาดอีกแล้วล่ะ พวกผีนี่แบบนี้ตลอดเลยนะ แต่พวกเรายอมแพ้ไม่ได้หรอก เรามาดูกันต่อดีกว่า แล้วนี่ล่ะคะ ผ้าปูที่นอนผืนใหญ่เหรอ เราสามารถใช้มันจับคุณผีได้นะ นี่ไงล่ะคุณผีมาแล้ว เข้ามาเลยจ้าสุดสวย เรียบร้อย คุณผีโดนกับดักเข้าไปแล้ว แต่กับดักนี้มันหลุดง่ายมากเลย ตอนนี้คุณผีโกรธกว่าเดิมอีก โอ้ไม่เอานะ ไม่เอาแบบนี้นะ เธอวิ่งผ่านฉันไปเลยอะและดูเหมือนว่าจะมีอะไรไม่รู้ติดตัวฉันเต็มไปหมด มันเหนียวแถมยังเหม็นมากด้วย จะอ้วกแล้วเนี่ย ห้องน้ำอยู่ไหนนะ โทมัสเขาพร้อมจะสู้กับคุณผีแล้วล่ะ แป้งพวกนี้จะทำให้สามารถติดตามคุณผีได้ ถึงเวลาจะได้รู้กันแล้วแหละว่าคุณผีเธอซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แต่สิ่งที่ยากที่สุดของนักสืบแบบนี้ก็คือการรอคอย คุณผีอยู่ไหนนะ มาสักที ห้ามหลับเลยนะ ตามเธอไปเร็ว นี่ไงล่ะรอยเท้า ดูเหมือนว่าคุณผีจะรีบมากเลย แบบนี้ต้องไม่ดีแน่นอน ตอนนี้โทมัสต้องจับคุณผีได้แน่เลย ฉันจับเธอได้แล้วล่ะคุณผี แต่ไม่ได้มีคุณผีอยู่ในห้องครัวหรอกนะ มีแค่สกายเลอร์น่ะ เธอเจอแป้งทำอาหารข้างในนี้ เธอก็เลยทำเค้กกินสักหน่อย สุดท้ายก็จับคุณผีไม่ได้ แต่พวกเรามีชาและเค้กให้กินนะ สกายเลอร์คุณเก่งมากเลย นี่มันอร่อยมากเลย แต่ก็ดีมากเลยที่คุณผีไม่อยู่แถวเนี้ย แหม ใครบอกว่าไม่อยู่ล่ะ โอ้ ขอบคุณสำหรับน้ำผลไม้นะครับ ดูเหมือนว่านักสืบของพวกเราจะวางใจเกินไปหน่อย คุณผีก็เลยเล่นตลกกับพวกเขาแล้วล่ะ โดนเค้กแบบนี้ไปหน่อยเป็นไง เธออยู่ไหนนะคุณผี ตอนนี้เธอโดนแน่ ไว้คราวหน้าแล้วกันนะโทมัส ดูเหมือนว่าวันนี้คุณผีจะโชคดี โอ้โหย เค้กพังหมดแล้วอะ สกายเลอร์ทำตั้งนานนะเนี่ย คุณผีเธอทำห้องนี้รกไปหมดเลยล่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย แค่ผีตัวนิดเดียวทำบ้านรกขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนี้สกายเลอร์ต้องสอนบทเรียนให้คุณผีซะหน่อยแล้ว ดูเหมือนว่าในนี้จะเย็นมากเลย เอานี่ไปเลยจ้า เครื่องดูดฝุ่นก็เป็นอาวุธที่ดีเหมือนกันนะ แต่มันคงจะดีกว่านี้ถ้าเธอสามารถมองเห็นคุณผีได้ แบบนี้เธอก็ต้องลองควานหาดูเองแล้วแหละ แต่การตามจับคุณผีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คุณผีเขาจับตัวยากมากเลย เหมือนกับลมเลยล่ะ ตอนนี้คุณผีอยู่ตรงนี้ และอีกไม่กี่วินาทีเธอก็จะไปอยู่ที่อื่นแล้ว คุณผีน่าจะไปแสดงละครสัตว์นะ การพยายามครั้งนี้ของเธอพลาดอีกแล้ว แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ อย่างน้อยบ้านนี้ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะ ที่นี่เป็นระเบียบสุดๆเลย นักล่าปีศาจเขายังไม่ได้มาดูห้องนี้กันเลยนะ ในห้องนี้มันแปลกมากเลยล่ะ มาดูรอบๆกันดีกว่า ดูเหมือนว่าจะมีตัวต่อต้องสงสัยอยู่ตรงนี้ด้วย และมีตัวหนึ่งตกอยู่บนโต๊ะตรงนี้ ฉันว่าพลังเหนือธรรมชาติต้องเป็นคนทำเรื่องนี้แน่นอน ใช่แล้วล่ะ คุณผีมานั่นแล้ว เธอไม่อยากให้ใครมายุ่งกับตัวต่อของเธอน่ะ นั่นใครน่ะ อุ๊ปส์ ว้าว ตัวต่อกลับไปอยู่ที่เดิมได้ทันเวลา แล้วคุณผีเป็นอะไรไปอ่ะ ทำไมเธอไปแล้วล่ะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นผลจากตัวต่อนี่แหละ ถ้ามีคนหยิบเอาจิ๊กซอว์ออกมา คุณผีก็จะเข้ามาโจมตีทันที พอคุณเอามันกลับไปที่เดิม คุณผีเธอก็จะจากไปเลย นี่มันน่าสนใจมากเลยนะ ดูเหมือนว่าจะใกล้ความจริงแล้วล่ะ ถึงเวลาต้องมาถามเธอสักหน่อย โทมัสและสกายเลอร์ตัดสินใจที่จะเรียกคุณผีมาคุยด้วย ผีถ้วยแก้วนี้มีพลังมากเลยนะ มาหาพวกเราเจ้าวิญญาณ แล้วบอกเรื่องราวทั้งหมดกับพวกเรา แบบนี้คุณผีเธอก็คงจะบอกเรื่องราวทั้งหมดกับนักสืบพวกนี้แล้วล่ะ วิญญาณตนเนี้ยเธอเคยเป็นสาวผู้น่ารักที่ชื่อเอมิเลีย มันก็เป็นวันที่สวยงามในช่วงซัมเมอร์ เธอรู้สึกดีมากเลยล่ะ มีหลายสิ่งที่ต้องทำในวันที่อากาศดีแบบเนี้ย เธอไม่เคยกลัวอะไรเลย แม้กระทั่งกระถางต้นไม้จะตกมาต่อหน้าเธอก็ตาม แต่ตรงนี้แหละคือจุดจบของทุกอย่าง บางครั้งแค่ก้าวผิดพลาดแค่นิดเดียว ก็ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเลย เอมิลี่เธอก็ตายแบบนี้แหละ เรื่องนี้มันน่าเศร้าจังเลย สาวผู้โชคร้าย สกายเลอร์ ตามฉันมาทีสิ นี่ไม่ใช่เวลากินชานะ ที่ตรงนี้แหละเป็นที่ที่วิญญาณของเอมิเลียยังคงถูกกักขังอยู่ ใช่แล้ว อะไรอยู่ในมือของเธอนะ แน่นอนมันน่ากลัวมากเลยล่ะ แต่ไม่ว่าจะยังไงพวกเราก็ต้องเอากระดาษโน้ตออกมาจากคุณผีให้ได้ หืม นี่มันคือสิ่งที่เอมิเลียอยากทำนี่นะ และดูเหมือนว่าคุณนักสืบจะได้ทำข้อแรกกันไปแล้ว การต่อตัวต่อเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วข้อต่อไปคืออะไรนะ เอมิเลียอยากจะวาดภาพให้เสร็จ และนี่ไงล่ะ ตอนมีชีวิตอยู่เธอมีความสามารถมากเลยนะ แล้วดูเหมือนว่าสกายเลอร์ก็รู้แล้วล่ะว่าเธอจะต้องทำไง ดีจังที่คุณผีเธอยอมให้เธอทำทุกอย่างเลย ให้ฉันช่วยไหม ปล่อยฉันนะ เดี๋ยวฉันทำเอง ดูเหมือนว่าสกายเลอร์จะไม่เข้าใจคำว่าศิลปะเอาซะเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ขนาดคุณผียังกลัวเลย แบบนี้เอมิเลียต้องเอาคืนแล้วล่ะ ดูดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้รูปภาพก็เสร็จแล้ว ใช่ ภารกิจของเราเรียบร้อย รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ และสิ่งที่เอมิเลียอยากที่จะทำเป็นข้อต่อไปก็คือ ดูเหมือนว่าเธอยังจะดูรายการสุดโปรดของเธอไม่จบ นี่คุณผี ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะ ถึงเวลามาดูโชว์ของเธอแล้ว โอ้ดูเหมือนว่าเอมิเลียเธอจะชอบหนังซอมบี้มากเลย เธออยากจะดูแบบนี้มานานแล้วล่ะ แถมยังมีป๊อปคอร์นกับน้ำอัดลมให้เธอด้วย คุณผีโชคดีจังเลยที่เจอสายสืบแบบเนี้ย แต่ทุกเรื่องก็ต้องมีวันจบแล้วเนาะ เอมิเลียเพิ่งจะดูตอนสุดท้ายจบไปเอง ถึงเวลาต้องกลับห้องใต้หลังคาแล้วล่ะ คราวหลังพวกคุณก็ไม่ควรให้น้ำอัดลมและป๊อปคอร์นกับคุณผีนะ ตอนนี้ต้องทำความสะอาดโซฟาแล้ว การดูทุกตอนของทรุมทรุมวิดีโอก็เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาสิ่งที่คุณผีอยากทำข้อสุดท้ายแล้ว และเพื่อที่จะทำข้อนี้ เราต้องดูดคุณผีไปเก็บไว้ในเครื่องดูดฝุ่นก่อน เอมิเลียเชื่อฉันเถอะ มันจะต้องดีแน่นอน โอเค ตอนนี้คุณผีอยู่ข้างในนี้แล้ว พวกเราไปกันเลย ไปทะเลกันดีกว่า เอมิเลียเธออยากจะเห็นพระอาทิตย์ตกริมทะเลน่ะ ฝันของเธอเป็นจริงแล้ว นี่มันน่ารักมากเลยนะ คุณผีรู้สึกขอบคุณพวกเขามากเลย นักสืบทั้งสองคนเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพสุดๆ เอมิเลียไม่เหลืออะไรที่ต้องทำในโลกแห่งนี้แล้วล่ะ ลาก่อนนะเพื่อนรัก และแน่นอนพวกเราต้องถ่ายรูปกันด้วยนะ เรียบร้อย บ้านเก่าๆหลังนี้ก็ไม่มีคุณผีอยู่ในนี้แล้วล่ะ ผู้อาศัยคนใหม่ก็สามารถอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุข เคสนี้น่าสนใจมากเลยนะ แต่นักล่าปีศาจยังมีหลายสิ่งที่ต้องทำอีกมากมาย คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณเชื่อว่าผีมีอยู่จริงหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของนักล่าปีศาจจากช่อง Troom Troom Wow